ครบแล้วนะครับ100โอ้โหอะไรเดี๋ยวท่านผู้ชมดูดวงจันทร์100ดวงดิครับมาดูกันว่า มันจะเกิดอะไรขึ้นถ้าเกิดโลกของเรามีดวงจันทร์100ดวงนะครับผมจะกดเพย์เลยนะครับ มันตอนนี้เริ่มขยับแล้วนะครับ เริ่มขยับแล้วนะครับทั้งหมดนี้จะเริ่มโคจรรอบโลกเรานะครับ เอาละครับกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องMalakaiCatGameนะครับวันนี้ทุกท่านก็อยู่กับรายการ Universe Sandbox มันบ้ามากแล้วนะครับรายการนี้เราจะมาทดลองเกี่ยวกับเรื่องดวงดาวแต่ก็ต้องขอบอกไว้ก่อนเลยว่าโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมกันด้วยนะครับเราทำขึ้นเพื่อความบันเทิงเท่านั้นไม่สามารถเอาไปอ้างอิงกับงานวิชาการอะไรได้เลยนะครับดูกันเพื่อความบันเทิงนะครับและสำหรับท่านผู้ชมคนไหนนะครับอยากให้ผมทำอะไรเอาอะไรมาชนกับอะไรก็สามารถคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนี้ได้เลยแล้วก็อย่าลืมใส่แท็กมันบ้ามากด้วยนะครับถ้าเกิดท่านผู้ชมไม่ใส่แท็กมันบ้ามากเนี่ยผมจะอ่านข้ามไปเลยนะครับ เรามาดูความบ้าที่ได้รับเลือกกันในวันนี้เลยดีกว่านะครับความบ้าที่ได้รับเลือกในวันนี้นะครับจากคุณ XX กัก XX FF นะครับบอกว่าโลกมีดวงจันทร์100ดวงแฮชแท็กมันบ้ามากจะเกิดอะไรขึ้นนะครับถ้าเกิดโลกของเรานะครับมีดวงจันทร์โคจรอยู่100ดวงนะครับท่านผู้ชมรู้หรือเปล่าครับว่าโลกของเราเนี่ยมีดวงจันทร์โคจรอยู่แค่ดวงเดียวที่เป็นวัตถุที่ใหญ่พอจะเป็นดวงจันทร์นะไม่นับพวกอุกกาบาตอะไรเล็กๆน้อยๆนะครับถ้าเกิดโลกเรามีดวงจันทร์100ดวงก็จะประมาณนี้อ่ะนี่ผมตัดต่อภาพให้ดูนะครับน่าจะประมาณนั้นแบบบนท้องฟ้ามีแต่ดวงจันทร์อะไรอย่างเงี้ยนะครับเดี๋ยวเราจะมาจำลองกันนะครับว่ามันจะเป็นยังไงแน่นอนว่าผมจะใช้แค่ดวงจันทร์เท่านั้นเลยนะครับเนื่องจากตัดความยุ่งยากของไปผมจะเรียงให้มันแบบไกลๆกันบ้างแบบ1ดวง2ดวงอะไรเงี้ย3ดวงอะไรเงี้ยให้มันห่างๆกันนะครับมา100ดวงนะครับ100เฮ้ยคุณผู้ชมครบแล้วนะครับ100โอ้โหอะไรเดี๋ยวท่านผู้ชมดูดวงจันทร์100ดวงดิซึ่งแน่นอนว่าเรามองไม่เห็นโลกแล้วอะโลกเราอยู่ไหนวะเราหาโลกก่อนนี่คือโลกของเรานะครับและนั่นคือดวงจันทร์100ดวงที่อยู่รอบโลกของเรานะครับมาดูกันว่า มันจะเกิดอะไรขึ้นถ้าเกิดโลกของเรามีดวงจันทร์100ดวงนะครับผมจะกดเพย์เลยนะครับ1 2 3มาท่านผู้ชม แล้วเราลองเร่งเวลาดูฮะ มันจะเป็นยังไงถ้าเกิดโลกเรามีดวงจันทร์100ดวง ไปฮะตอนนี้เริ่มขยื่นแล้วนะครับ ยังนิ่งอยู่นะครับยังนิ่งอยู่ ไปค่อยๆเร่งนะครับ มันตอนนี้เริ่มขยับแล้วนะครับ เริ่มขยับแล้วนะครับทั้งหมดนี้จะเริ่มโคจรรอบโลกเรานะครับมันพุ่งไปทางเดียวกับโลกเลยดูดิ แต่ว่าแน่นอนว่ามันจะต้องโคจรรอบโลกเราฮะเริ่มหมุนแล้วเริ่มหมุนแล้วฮะ ข้างในเริ่มหมุนแล้วข้างนอกก็เริ่มหมุนแล้วฮะมันจะเยอะมากๆนะครับ เฮ้ยมันหมุนมันหมุนท่านผู้ชมเฮ้ยมีดาวเดี๋ยวมีดวงจันทร์ชนกันฮะมันเยอะเกินไปจนมันชนกันอะ โลกของเราได้รับผลกระทบไหมเนี่ยอุ้ยมีการชนโลกด้วยมีเศษอุกกาบาตดวงจันทร์มาชนโลกเหมือนกันนะครับนี่คือดวงจันทร์100 ดวงครับมีหลายๆดวงเริ่มหลุดวงโคจรแล้วเนื่องจากมันเยอะเกินไปฮะ ท่านผู้ชมตอนนี้มันสเปะสปะมากครับมันเริ่มดูแบบไม่เหมือนดวงจันทร์แล้วโอ้โหดูดิ เหมือนแบบ โอ้โหอะไรครับเนี่ยเหมือนสะพานสายรุ้งในแอดการ์ดเลยใครเคยดูบ้างเลยฮะดูดิ โอ้โห ท่านผู้ชมครับได้เวลาแล้วนะครับเราจะมาเร่งความเร็วกันนะครับ มาดูกันว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นถ้าเกิดเราเร่งความเร็วนะครับ ไปเลย โอ้เหมือนรถแข่งอะว่าใครจะอยู่ใครจะไปครับตอนนี้ดวงจันทร์เริ่มมั่วซั่วแล้วนะครับเริ่มมีดวงจันทร์ที่เข้าไปเป็นวงโคจรของดวงอาทิตย์ซะเองนะครับโอ้โหท่านผู้ชม เราจะลองเล่นความเร็วสุดๆนะครับสุดท้ายมันจะเหลือเท่าไหร่ ไปฮะไปฮะ ตอนนี้โลกของเราเหลือดวงจันทร์โคจรอยู่แค่ไม่กี่ดวงอะนอกนั้นไปแบบไปโคจรรอบดวงอาทิตย์เองแล้วอะกับเส้นแบบมหาศาล เอาละครับท่านผู้ชมนี่คือผลลัพธ์เลยนะครับ เอาละครับท่านผู้ชมครับนี่คือผลลัพธ์นะครับถ้าเกิดโลกของเรามีดวงจันทร์ที่เข้าขนาดดวงจันทร์จริงๆ100 ดวงนะครับ ก็ผลลัพธ์ของมันก็คือมันจะ ชนกันและก็ดีดตัวออกไปเป็น โคจรของมันเองนะครับเนื่องจากมันมีแรงดึงดูดมหาศาลเหมือนกันนะดูดิโลกของเราก็แบบวงโคจรเปลี่ยนเนื่องจากแรงดึงดูดเลยนะครับนี่ครับคือผลลัพธ์นะครับเราก็เหลือดวงเดียวหมุนติ้วๆบอกไว้ก่อนเลยที่ท่านผู้ชมเห็นไปนี้ ทำขึ้นด้วยความบันเทิงเท่านั้นนะครับไม่สามารถเอาไปอ้างอิงงานวิชาการได้โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับผมย้ำ2รอบแล้วเนอะเอาละครับนี่ก็คือดวงจันทร์100 ดวงโคจรรอบโลกนะครับใครอยากให้ทำอะไรคอมเมนต์เลยนะครับวันนี้ต้องขอตัวลาไปแล้วถ้าเกิดชอบคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมกดติดตามกดสั่นกระดิ่งเพื่อรับการแจ้งเตือนช่องเราด้วยนะครับวันนี้ต้องขอตัวลาไปแล้วไว้เจอกันคลิปหน้ากราบสวัสดีครับบ๊ายบาย